วันนี้ก็ มาดูขั้นตอนการถักหวาย ตอนนี้ก็ถือว่า ใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้ว หลังจากที่ถักหวายไปได้สักระยะหนึ่ง ตัวนี้เป็นขาบาตรเบอร์ 9 ไม้พยุง ใช้ 232 ซี่ ใช้ยาวอยู่ 25 เซน ก็ เปลือยข้างหนึ่งแล้วก็ถักหวายข้างหนึ่ง นี่ก็เพิ่งเสร็จ หวายก็ค่อนข้างที่จะหายากเนี่ยเดี๋ยวนี้ ถ้ามีก็เป็นหวายเก่าหวายใหม่ๆจะหายาก ตัวนี้ก็ เพิ่งถัก กันกระแทกเสร็จไป หวายนี่ จะยากตอนเวลาเหลาหวาย เพราะ ใช้เยอะแล้วก็ใช้เส้นเล็ก แล้วก็ที่สำคัญก็คือตอนจบ อย่างที่เห็นอยู่นี่ก็เห็นเส้นยาวๆอยู่ตรงนี้นี่ เนี่ยก็คือตอนจบ แต่ยังไม่ได้ตัดก็โชว์ให้ดูว่า ตอนขึ้น กับตอนจบเนี่ยมันจะมาชนกัน พอมันมาชนกันแล้วนี่มันจะถ้าคนไม่เคยทำแล้วมันจะจบไม่ได้ มันจะไม่ลงลายเดียวกันอย่างเงี้ย แต่นี่คือปัญหา แต่ถ้า ทำจนชำนาญแล้ว ก็จะสามารถจบลายเดียวกันได้นี่ถ้าสังเกตดู เราจะเห็นเส้นขาวๆให้ดูนี่ก็คือ ลายจบ หัวกับท้ายนี่มาบรรจบกัน ก็จะเป็นลายเดียวกัน ก็ที่ดู เนี่ย เดี๋ยวพอเราตัดขีบออกแล้วก็จะไม่เห็นรอยต่อ ไม่เห็นรอยต่อเลยก็จะ กลายเป็น ชิ้นงานเดียวกัน นี่ก็คือเสน่ห์ของหวาย นี่ด้านเปลือย ขาหวายเดี๋ยวนี้ก็ เริ่มหายากมากถ้าจะทำสวยๆคนทำสวยๆก็ พอทำเสร็จแล้วก็ ขาบาตรก็จะมีราคาสูงเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว ก็ตามความยากง่าย อันนี้ก็มาแนะนำให้กับเพื่อนสมาชิก ที่สนใจเรียนทำขาบาตร ก็แนะนำเป็นตัวอย่าง ขอบคุณมากที่รับชม